บุญคุณแม่พ่อ ควรย่อยก ใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเขา พระคุณหลายแท้ ยามที่พันเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณวิภา ภูลชัย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง โรงเรียนพรชัยวิชาลัย อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ดิฉันจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญคณะกรรมการทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่าน เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ที่บ้านตาดทองจังหวัดยโสธร มีการเตรียมปักดำข้าว ทุกครอบครัวจะออกไปไถนา เพื่อเตรียมการเพาะปลูก ครอบครัวชายหนุ่มคนหนึ่งกำพร้าพ่อก็ออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่จนสาย ตะวันสูงขึ้นแล้ว รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และรู้สึกหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้วแม่ผู้ชราจะมาส่งข้าวกล่องเป็นประจำ แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนาและเข้าพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ปล่อยให้เจ้าทุยไปกินหญ้าก่อน สายตาของเขาเหม่อมองไปทางบ้าน รอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ทันใดนั้นเขามองเห็นแม่พร้อมกับติบข้าวน้อยๆ ที่ห้อยต่องแต่งอยู่บนเสาแหกคาน เขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามาก ด้วยความหิวกระหายจนตาลาย อารมณ์พุ่งพล่าน เขาเลยคิดว่า ข้าวในกล่องน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มแน่ จึงเอ่ยปากว่าแม่ของตนว่า อีแก มึงไปทำอะไรอยู่ จึงมาส่งข้าวให้กูช้านัก กล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยๆ กูจะกินอิ่มหรือ ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงกล่องข้าวจะน้อย ก็น้อยต้อนแต้นแน่นในดอกลูกเอ้ย ลองกินเบิงก่อน ความหิว ความเหน็ดเหนื่อย ความโมโห หูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเสียงใดๆ คว้าไม้แอกน้อย เข้าตีแม่ที่ชรา จนล้มลง แล้วเดินไปกินข้าว แต่เมื่อเขากินข้าวอิ่มแล้ว ข้าวก็ยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี รีบวิ่งไปดูอาการแม่ และเข้าสวมกอดแม่ อานิจจาแม่สิ้นใจไปเสียแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นร้องไห้โฮ รู้สึกสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี เขาจึงเข้ากราบนมัสการ สมภารวัดเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียด สมภารสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้นเป็นบาปหนัก ต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวที่จะให้บาปเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุก่อกวมกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้เป็นเบาลงได้ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตร และชาวบ้านให้มาช่วยกันปั้นอิฐ ก่อนเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงได้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตราบจนทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโกรธความโมโหทำให้จิตใจใฝ่ต่ำ ประพฤติปฏิบัติตนไปในทางไม่ดี สามารถทำความผิดอย่างมหันต์ได้ ข้อสอง การมีความเมตตากรุณา การที่เรามีความกตัญญูกตเวที จะเป็นพลังหนุนนำทำให้บุคคลนั้นมีความสุขความเจริญแก่ตนเองต่อไป ก่อนจากกันไปดิฉันขอฝากคำประพันธ์ที่มีชื่อว่าบุพการี เพื่อเป็นคติสอนใจในการประพฤติปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ของเรานะคะ ใครแทนพ่อแม่ได้ ไปมีเลยท่าน คือคู่จันทร์สุรีสีสว่างลา สิ้นท่านทั่วปาทพี มืดมน มองหิ่งควาน ซ่อนหน้านิ่งน้ำตาลายหา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ